Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ชีวิตพังเพราะไม่ฟังใคร สุภาษิตบทที่ 20 ข้อที่ 18 แผนงานดำรงอยู่ได้ด้วยคำแนะนำ จงทำสงครามโดยมีการชี้แนะ เราไม่สามารถดำเนินชีวิต ครอบครัว การงานอาชีพ และทำพันธกิจสำเร็จได้ด้วยตัวเราเอง เราต้องการคำแนะนำจากคนที่มีความรู้ มีสติปัญญา มีประสบการณ์ และการสำแดงจากพระเจ้า หลายคนชีวิตแต่งงานพัง ไม่สุขเหมือนที่คิด และแยกทางในที่สุด เพราะเขาไม่รับคำแนะนำ ชี้แนะจากผู้ที่มีประสบการณ์ ผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงาน บางครอบครัวเลี้ยงลูกตามยถากรรม ปราศจากคำแนะนำ ลูกกลายเป็นเด็กมีปัญหา ดื้อดึง อันธพาล และสร้างความทุกข์แก่พ่อแม่ บางคนสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง จนเป็นหนี้สิน จากการหลอกลวง เพราะไม่แสวงหาคำแนะนำ ทักท้วงจากคนอื่น บางคนทำคริสตจักรตามความคิด ความเข้าใจ ความเชื่อของตนเอง จนกลายเป็นศาสนา เพราะไม่แสวงหาเรียนรู้ประสบการณ์กับพันธกิจอื่นที่เกิดผล และเข้มแข็ง เพื่อนำมาปรับใช้กับคริสตจักรของเรา วันนี้พระเจ้าให้ผู้คนมากมายที่มีสติปัญญา มีประสบการณ์ มีความเข้าใจฝ่ายวิญญาณที่อยู่รอบตัวเรา เพื่อเป็นที่ปรึกษา แนะนำ ชี้แนะ ตักเตือน ชีวิตของเราไม่ให้ผิดพลาด หลงผิด สูญเสีย เจ็บปวด และพังทลายลง เราต้องถ่อมใจ แสวงหาคำแนะนำ สติปัญญาจากคนของพระเจ้าที่เติบโต เพื่อเราจะมีพระพร สันติสุข ความยินดี ความสำเร็จจากพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ